ผิวเหมือนผิวนุ่มนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ผิวนุ่
คุยคุยคุย
ยิ้ม
ม
เอาละนี่ท่าสวยเลย
อ่า ได้ยิ้มเลย
แก ยิ้มเอ้ย
เห็นไหมกูบอกแล้วภาพนี้หาดูยาก
เห็นเหงือกเลย
อืม ถ่ายไปไม่เห็นมีภาพแบบนี้เลยนะ
นะเออ
นะ
อ่ะยิ้ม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 
อืมเนี่ยคุยเคยเห็นไหม อืม
คุยคุย
อืมอืม
คุย
อืม
วันนี้รับแขกนะ
อืม
อันนี้เราแค่
คุย นี่กล้องดี
รับแขกคือคืนนี้ไม่ต้องมาอยู่รับแขกกับแม่นะ
อืม อ๋อรุ่นเดียวกันไงนะแอน
เอ้ย
อืม
มองมอง
เหนอตาพงอยู่ในกล้องอ่ะ
เออเนี่ย อันนี้อันนี้ลืมตาเต็มที่แล้ว
เออเนอะเออเออ
อ่า เอาเลขเลขอะไรดีเลขอะไรดี
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืม คุยคุยคุยเฮ้ย
ให้อุ้มมาเตยกตูดยกหัวน่ะแอนหน้าแอนนี่เนี่ย
อ่า
อ้าว
เอา
รู้น่ะแอนนี่แอนนี่เลยเนี่ย
อืม
อืมอืม
อืม หน้าแดงมึง
แดงแล้วเดี๋ยวตด เดี๋ยวแป๊บ
มองหาคนอุ้มมากลัว
ตัดโชว์หน่อยสิลูก นี่
นี่นี่ก็จะอุ้มมาแล้ว
เออเตรียมเตรียมจะยกตัวเตรียมยกตัว
นึกนึกก็จะอุ้มกันแล้ว
เตรียมเตรียมแอนให้เลย
บอกหลอกได้ไงเนี่ย
ไม่มีใครอุ้ม
อืมอืมอืม อืม คุยคุย
หมดคิ้วแล้ว
ทำไม ทำไมหืม
หมดคิ้วแล้ว
อะไรลูก ใครจะอุ้ม ใครจะอุ้มหนู
คุย จำเสียงแม่ได้
หืมใครจะอุ้มหนูลูก
คุยด้วยเนี่ย
มา
พลิกตัวลงมาเลย
หืม หืม
เงินจ้องจ้อง
บอกดิบอกพลิกตัวลงมาแล้ว
แม่
มาหาแม่มา
พลิกตัวมาแล้ว
เร็ว มา
อืมพลิกไปพลิกไป
แอน
แอนแอนตูดเนี่ยไหน
พลิกไป พลิกไป
ยกตูดเนี่ย
มันจะพลิกดิ
ให้อุ้มเขา
เออ
จะให้อุ้ม
สิ
อยากให้อุ้มเออ
อืม ให้อุ้มเขาสิยกตูด
เออ
อืม ไหนตัวช่วยเยอะอะยายไม่อยู่นะ
นะ
ให้พ่ออุ้มไป บอกพ่ออุ้มหน่อย
แงะแงะ
พ่อมัวแต่เล่นเกมอ่ะ
เอาก็ถ่ายกันอยู่ ยังไม่อุ้ม ให้เขาเล่นก่อนนะ เขาถ่ายวิดีโอ
เล็บยาวป่ะเนี่ย
เล็บยาว
ยังไม่ได้ตัด
อืม
อืม